สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำสูตรต้มยำปลานิลนะคะ ปลานิลที่เขาหามาจากเขื่อนนะคะ ก็เดี๋ยวมีอะไรบ้างมาดูอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์ในการ ต้มยำนะคะ ก็จะมีตะไคร้เนี่ยค่ะตะไคร้ ข่า นะคะ แล้วก็จะมีพริกนี้เราเก็บจากสวนเลยนะคะ ก็มาดูว่าเราต้องเตรียมอะไรอีก พอเตรียม วัสดุอุปกรณ์แล้วนะคะ ก็มาดูอีกก็จะมีปลานะคะ นี่มาดูปลาค่อนข้างจะตัวเล็ก เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูแล้งนะคะ เราได้ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ เครื่องนะคะ เครื่องตำเครื่องส้ม ต้มยำนะคะ ต้มยำปลานิลนะคะ ได้ลงแล้ว พอเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะได้แบบเอาเนื้อปลาลงได้เลยนะคะ เวลาเอาลงก็ จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ห้ามคน เพราะว่าถ้าเราต้มปลาปุ๊บมันค่อนข้างจะมีกลิ่นคาวนะคะ เราก็ ปล่อยให้มันเดือดเองนะคะ ก็ เอาฝามาปิด หม้อปลานะคะ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือด หลังจากนั้นเราก็สามารถคนได้นะคะ เราก็ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ สักประมาณ 20 นาทีเพื่อจะต้มให้ เนื้อปลามัน